ครับสวัสดีครับ liquimoly รังสิตนะครับ วันนี้ก็มีโฟล์ค Caravelle นะฮะ T ห้าจุดหนึ่ง นะฮะก็เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ ก็มาทำการล้างหัวฉีดนะครับด้วยน้ำมัน Diesel Purge นะครับน้ำยา Diesel Purge นะครับ น้ำยาล้างหัวฉีดสำหรับรถเครื่องยนต์ Diesel โดยเฉพาะนะครับ ครับก็ใช้เวลาล้างประมาณสามสิบนาทีนะครับ คันนี้ก็ใหม่ก็สองแสนสาม นะครับสองแสนสามแปดร้อยสามสิบ แปดกิโลนะครับ ก็สมควรแก่เวลาที่จะล้างนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการล้างหัวฉีดนะครับรถ Volkswagen Caravelle นะครับ T ห้าจุดหนึ่ง นะครับวันนี้ก็ใหม่ทันสมัยเลยหน้าตาสวยเลยนะครับเครื่อง สองพัน นะครับ เกียร์เป็นคลัตช์แห้งทำงานอัตโนมัติด้วยชุดแมคคาทรอนิกนะครับ น่าใช้น่าใช้น่าใช้กว่า ที ห้า ของผมนะครับเป็นรถที่ทันสมัยกว่าอีกยุคหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับสนใจก็แวะมาใช้บริการกันขอบคุณครับสวัสดีครับ